ฮัลโหลสุมิตรา
นี่มันอะไรกันนะ จะเฉดหัวฉันทิ้งแล้วอย่างนั้นสิ บอกความจริงกับคุณหนูแล้วสินะ
สุมิตรา เธอ รู้ได้ยังไงกัน
เพราะว่าตอนเธอคุยกับคุณหนูอยู่นะเธอเผลอกดรับโทรศัพท์โดยที่เธอไม่รู้ตัวยังไงล่ะรากู
ฉันไม่เคยอยากจะทำผิดกับเธอนะสุมิตรา ฉันพูดจริง คือว่า ตอนนี้ฉันไม่มีทางเลือก คุณหนูไม่พร้อมที่จะรักษาฉันก็เลยต้องบอกความจริง ฉันพูดจริงๆนะสุมิตรา
พอแล้วรากู พอแล้ว ฉันเบื่อกับการที่ฉันจะโดนหลอกแบบนี้เต็มทนแล้วนะ เธอมันไม่มีหัวใจเลย เธอไม่เห็นหัวอกคนอื่นนอกจากคุณหนูคนเดียว
สุมิตรา ฉันรู้ว่าฉันทำผิดนะ ฉันขอโทษด้วย
ว้าวรากู ไม่รากู พอได้แล้วนะ เลิกขอโทษฉันฉันทนไม่ไหวแล้ว
สุมิตรา
กินนี่นิชินี่ล้างมือแล้วก็เอาอาหารไปนะ อ่ะมาแล้ว อ้าวแม่วีเวกมาแล้วเหรอ
โอ้ มาแล้วลาตา
ย่าคะ
โอ้ขอให้โชคดีจ้ะ
ย่าหนูคิดถึงย่ามากเลย
ย่าก็คิดถึงเหมือนกันนะ
ดีแล้วที่กลับมานะลาตา ฉันกินอาหารไม่ลงถ้าไม่ได้ทะเลาะกับแกนะหัวใจมันไม่สงบ
นี่แม่ยายสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างเดินทางสนุกไหม
ก็ดีนะรูเปสแม่เอาพระแม่เนี่ยกลับมาบูชาด้วยล่ะ
อืมดี
เออเดี๋ยวเอามาให้
อืมเร็วเร็ว
เลยครับ
ดูนะ
เร็วเร็วเร็วเข้า
โอเค
เออนี่รูเปสแล้วเบลาล่ะ
ครับ คือว่าเธอเนี่ยออกไปซื้อผักนะครับ อีกสองนาทีก็กลับมาแล้ว
รากูทำฉันขายหน้า แต่ครอบครัวนี้จะรู้ไม่ได้เด็ดขาด เพราะอย่างนั้น ฉันจะไม่มีที่ยืนในบ้านหลังนี้ อ้าวแม่คะ มาได้ยังไงคะเนี่ยดีแล้วที่แม่กลับมา บ้านหลังนี้น่ะเหงามากเลยนะ สุมิตรา นั่นมันจุดแดง แล้วก็ใส่สร้อยมงคลด้วย นี่มันอะไรกัน เออเออแม่คะ หนูจะเล่าให้ฟังนะคะ
คุณหนูเกิดอะไรขึ้น ทำไมทำไมถึงไม่คุยกับผมล่ะ ผมยอมรับผิดแล้วนี่ แล้วผมก็ขอโทษสุมิตราไปแล้วด้วย ผมจะทำทุกอย่างที่คุณหนูขอ คุยกับผมหน่อยนะคุณหนู ถ้าคุณหนูไม่คุยกับผม ผมทนไม่ได้นะคุณหนู คุยกับผมก่อนนะ
รากูการขอโทษนะมันไม่ทำให้เรื่องจบหรอกนะรากู ฉันรู้ว่าเธอขอโทษสุมิตราเรียบร้อยแล้ว แต่ครอบครัวเธอล่ะว่ายังไง
คุณหนู
เธอจะย้อนเวลากลับไปได้อย่างนั้นน่ะเหรอฮะ เธอกล้าบอกความจริงกับครอบครัวเธอหรือเปล่าล่ะ กล้าไหมล่ะ แล้วฉันล่ะคนที่เธอ ทำให้เสียใจมากขนาดนี้ เธอปิดบังเรื่องโรคของฉันเพราะว่าหมอบอกว่าไม่อยากให้ฉันรู้นะแต่ความจริงความจริงก็คือ ฉันอาการเป็นแบบนี้ มันก็เพราะเธอนั่นแหละรากู
คุณหนูผมขอล่ะ คุณหนูอย่าพูดแบบนั้นเลยอย่าพูดว่าผมเป็นสาเหตุคุณหนู คุณหนูคือว่าผมถ้า ถ้าคุณหนูเป็นอะไรไป ผมต้องตายแน่ผมจะฆ่าตัวตาย
รากู ฉันไม่ได้เป็นอะไรหรอกนะ แต่เธอห้ามทำอะไรแบบนั้นอีก ฉันจะอภัยให้เธอในเงื่อนไขเดียว ถ้าหากว่าเธอสัญญากับฉัน ว่าเธอจะไม่คิดถึงเรื่องนี้อีก ไม่ว่ายังไงก็ตาม ฉันอาจจะอยู่หรือว่าตาย แต่เธอจะต้องดูแลตัวเองด้วยนะรากู